อ่ะห้องต่อไปขอ ขอน็อกมาเหมือนเดิมแล้ว อันสุดท้ายขอเอ็ด นะครับอ่ะ เมื่อกี้ไปเวิร์กช็อปแล้วใช่ไหม custom อ่ะ custom อ่ะต่อไปก็จะเป็นเวิร์กช็อป อ่ะโอเคเวิร์กช็อป เวิร์กช็อปก็ปิดเหมือนกันนะ มี hatch เหมือนกัน ก็ปิดสองอันตรงนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้อันหนึ่ง นะอ่ะของผมจะเซตกันอย่างนี้
Bomb location compromised. Plan accordingly.
ครับ ห้องนี้ควรใช้ทุกตัวถ้าเล่นนะ Bandit Kaid Mute ต้องใช้ครับ จำเป็นมากต้องใช้ มันมันแทบจะไม่พอเลย gadget นะฮะในการ ในการป้องกัน
Ten seconds left.
นะครับ แต่ถ้าไปเล่นระดับสูงที่เจอพวกระดับแพลตินัมขึ้นไปก็มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ
Five seconds and counting.
เพราะเขา
Op four has located a bomb.
รู้วิธีแก้ เขา
Be ready for hostile action.
ค่อนข้างจะเล่นที่แบบเป็นพวกที่แบบมีฝีมือแล้วระดับหนึ่งระดับหนึ่งเยอะๆเลยแหละ นะครับ ระดับยศก็จะมี copper มั้งนะ bronze silver gold platinum แล้วก็ diamond แล้วก็ตามด้วยแชมเปี้ยน นะครับ อ่ะ ถ้าเป็น Kaid เนี่ยนะครับ จะปานะเนี่ย สามบานตรงนี้แล้วมันจะได้สามบาน นะครับ นะตรงนี้ นะครับปาได้สามบานเลยเราก็เล่น Bandit Kaid Mute เนี่ยวางไว้ ตรงนี้ตรงรูเนี่ย เรามากันโดนครับ แน่นอน นะ อ่ะตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ครับเปิดรู rotation รู rotation นะครับ นะแล้วก็ดูเนี่ยนะ นะเอา trap มาวางเล่น Frost ก็ได้นะครับหนึ่ง อ่ะทีนี้ ห้องเนี้ยเซตนี้ตามนี้นะครับแล้วก็ไปปิด hatch ข้างบนถ้าเราเล่น roam เนี้ย เริ่มแรกมาเล่นเนี่ย ไม่รู้อะไรเลยถ้าเราดูคลิปนี้นะครับ ให้แนะนำว่าเล่นตัว roam ตัวยอดฮิตอย่างแคปเวล่าเนี่ย สาวกชอบ ควรจะเล่นเธอแบบ ให้มีอ่ามาปิดเริ่มถึงแบบ ยังเล่นอะไรไม่เป็นเอาปืนพกไปได้ยิงเขาอะไรเงี้ยลูกซองไปไล่หัวเขาเอาปืนเอาปืนต๊อกแต๊กไปไล่หัวเขาก็ แรกๆแล้วหน้าที่ทำก็มาปิด hatch ก่อน นะครับ หรืออย่างวีจิลเงี้ยเนี่ยต้องมาปิด ปิด hatch ก่อนโอเคนะ แล้วก็ดู บล็อกห้องว่าอยู่ตรงไหน ดูบล็อกห้องให้ออกว่าอยู่ตรงไหนแล้วเราก็ดูเราก็มาปิด นะครับถ้าเราเล่นออกจากออกมาไล่ยิงเนี่ย คือถ้ามาเล่นเกมเนี่ยไม่ทำอะไรเลยไม่ได้ต้องช่วยเพื่อนครับ นะต้องมาเซตห้องนี้เนี่ยฮะผมเซตให้ดูนะตามหลักนี้อ่ะทีนี้ น็อกมานี่มาที่กล้องนะ นะครับจะให้ดูว่าน็อกกด gadget จะเป็นไงนะครับ ชาวบ้านจะเรียกว่านุกนะแต่ผมเรียกน็อกนะ อ่ะ เนี่ยอ่ะกด gadget ให้หน่อย เห็นนะ กด gadget สิเออ เห็นนะมันจะหายไปเลยจากกล้องเลยเห็นนะจะไม่เห็นจะไม่เห็นเลยนะ เห็นนะเนี่ย จะได้ยินเสียงเฉยๆเห็นนะเนี่ย จะหายไปเลยนะครับตัวนี้จะหายไปจากกล้องเลย เมื่อก่อนมันยังมีคลื่น Wi-Fi นะเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยหายไปเลยไม่รู้เรื่อง นะครับ ได้ยินเสียงเนี่ยฟังเสียงเอาแต่วิธีตัวเนี้ย มีวิธีจัดการอยู่ก็คือนี่ อ่ะจูเนียร์เพิ่งนะ หลบไปก่อนจะตาย อ่ะโอเค อ่ะจูเนียร์เดินมาเหยียบหน่อย มันจะมีเสียงด้วยเห็นไหมจะมีเหยียบเสียงไม้ เห็นไหมฮะฟังดีๆนี่คือเป็นเทคนิคเทคนิคในการฟังเสียงของของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ทำเศษไม้เงี้ยไว้เยอะๆครับ พอเดินมาจะได้รู้ว่ามันหมานะครับง่ายๆอันนี้เป็นทริคบอกเลย นะครับ อ่ะส่งพี่หน่อย นะครับ ตัวต่อไปเอาเอ็ดไปหน่อยนะรอบต่อไป โอเค
All friendlies were eliminated. Mission failure.